กระโดดเลย
ไม่เอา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 เฮ้ย
มาโคบี้
กลับไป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 
ปล่อยฉันไปเถอะแล้วพวกเธอรีบหนีไปเร็วเข้าก
ลับไป
ฉันน่ะไม่หนีหรอก จะโค่นคิงจิงโกจู แล้วเอาสันติสุขกลับมาสู่ราชอาณาจักรทรัมป์ให้ดู
ลำพังเธอคนเดียวจะไปทำอะไรได้เล่า
ก็ไม่ใช่คนเดียวนี่จ๊ะ ถ้าเจ้าชายแห่งความสุขเลือกแล้วยังไงพวกเราก็ต้องช่วยเต็มที่
หยุดเลยนะพวกเธอไม่เกี่ยวข้องกับราชอาณาจักรทรัมป์สักหน่อยนึงนะ
การจะช่วยเพื่อนจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยอย่างนั้นเหรอ
ฮะ ช่วยฉันไว้ทำไม
การช่วยคนไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลนี่
ฮะ ไม่ลังเลเลยสักนิด คนคนนี้ แข็งแกร่ง
หนึ่งสอง
กลับไปกลับไปกลับไป
โอ้มาแล้ว
ตายจริง
กลับไปกลับไปกลับไปไป
ตกแบบนี้
ดูสิ
คือว่า ขอบใจมากนะ ขอบใจจริงๆ